ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทานนะคะ ชวนทานไข่เค็มทอดนะคะ ราดน้ำจิ้มนะคะ ราดน้ำจิ้มมะม่วง แนมกับผักสลัดนะคะ อันนี้ วันนี้ชวนทานนะคะ ชวนทานไข่เค็มนี่จะเป็นไข่เค็มที่ เรา ซื้อมานะคะ แต่ว่า ไข่เค็มนี่จะนำมาทอดก็ได้นะคะ ตามระยะเวลาที่เขากำหนดให้ทอดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นระยะเวลาที่เขากำหนดให้ต้มได้นะคะ อันนี้เราจะนำมาทอด นะคะ ไข่เค็มที่นำมาทอดนี่ก็ รสรสรสของไข่เค็มที่นำมาทอดได้จะไม่เค็มมากนะคะ จะ มี รสเค็มนิดหน่อยนะคะ ไม่ไม่ไม่เค็มมาก แล้วมา กินแหนมกับผักสลัดนะคะ ราดน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมะม่วงนะคะ น้ำจิ้มมะม่วงปักใต้นะคะ รสชาติมันจะเข้มข้นนะคะ อร่อยเข้ากันดีนะคะ ถ้าใคร อยากจะลองชิมดูนะคะ ลองลองทอดนะคะ ทานดูนะคะ อร่อยดีนะคะ เมนูนี้นะคะ แนะนำนะคะ ไข่เค็มจะทอดแบบสุก สุก สุกน้อยนะคะ อันนี้นะคะ สุกน้อย สุกน้อยนี่เราจะไม่ให้กรอบมากนะคะ อันนี้ก็สุกพอดี อันนี้ก็ใครที่ชอบแบบกรอบและทานหลายใบ ก็ก็ทำอย่างนี้นะคะ ให้เลือกทานได้นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเมนู แนะนำนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ